สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง mod นะครับ mod รถนะครับ ขั้นแรกครับให้เรากดใต้ลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกรถที่เราต้องการ และที่สำคัญนะครับ ให้เราเลือกรถที่มีคำว่า add on นะครับ ตัวแบบนี้ครับ มันจะค่อยลง mod ง่ายนะครับ ให้ทุกคนเลือก mod ที่มี add on นะครับ จากนั้นให้กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งครับ แต่ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในหน้าที่ผมดาวน์โหลดมาแล้วครับ ตัวนี้ นี่ครับ ก็จะกดแตกไฟล์ออกมาเลยนะครับ เมื่อเราแตกไฟล์มานะครับ ให้เรากดลบได้ทิ้งได้เลยครับ ไฟล์ zip ครับ WinRAR ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ลบออกได้เลยนะครับ ก็จะเหลือไฟล์แค่นี้ครับ ประมาณนี้ครับจากนั้นให้เรากดเข้าที่สักครู่นะครับ จากนั้นให้เรากดเข้าที่ OpenIV ครับ กดตรง GTA นะครับ กดตรง Windows เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดตรง Edit Mode นะครับ กด Yes ครับ จากนั้นนะครับให้เรากดที่อัปเดตนะครับ กดที่ 64 กดที่ D อันนี้แพ็คครับ เมื่อเรากดหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา โฟลเดอร์เกมที่เราจะย้ายลงนะครับ ก่อนที่เราจะลงนะครับ ให้เรากดเปลี่ยนชื่อไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้กดตามผมได้เลย จากนั้นนะครับให้เรากดคัดลอกชื่อตัวนี้ก่อนนะครับ กดคัดลอกไว้นะครับ เมื่อคัดลอกเสร็จแล้วครับ ให้เรากดแล้วก็ลากลงมาในที่โฟลเดอร์ใน OpenIV ได้เลยครับ แล้วเมื่อเราลากลงมาแล้วนะครับ มันจะอยู่ตรงสุดท้ายครับ ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับให้เรากดย้อนกลับมา อีกครับ ให้เรากดตรงอัปเดต RPF ครับจะไปที่ Common ที่ Data ครับ แล้วเราเลื่อนลงมาครับ เราจะเจอไฟล์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ซูมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตรงนี้ครับ dldist.xml นะครับ ตรงนี้ครับ ให้ทุกคนกดคลิกขวานะครับ แล้วก็กด edit นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาครับ ต่อไปนะครับให้เราเข้าไปที่ไฟล์เมื่อกี้ครับ ตรง Readme ครับให้กด แล้วก็ ให้เราคัดลอกตัวนี้นะ กดคัดลอกมาครับ จากนั้นนะครับให้เรากด ตรงนี้ครับกด Enter นะครับ มันจะขึ้นหน้ากระดาษใหม่ตัวนี้ให้เรากดวางได้เลยครับ แล้วก็ กด Save นะครับ แค่นี้ครับก็เสร็จแล้วครับ จากนั้นนะครับให้เรา Copy ไฟล์ตัวนี้นะครับ Copy ไฟล์ชื่อโฟลเดอร์นี้นะครับ ให้เรา Copy นะครับ คือเราจะเขียนในเกม GTA V นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับ ครับก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดตรงที่เราลงโปรแกรมไม่ใช่โปรแกรมนะครับ ที่เราลง mod พื้นฐานไว้แล้วนะครับ ให้เราเปิดเมนูขึ้นมา จากนั้นนะครับให้เรากดที่ ตรง ที่เราจะเอารถนะครับ ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ จากนั้นให้เรามาที่ สักครู่นะครับมาตรงที่นี้ครับ กด Ctrl V ครับ ไม่ใช่ Ctrl V นะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อรถไปนะครับถ้าใครจำไม่ได้ให้เรากดออกไปดูนะครับ ถ้าเราจำไม่ได้นะครับให้เรากดออกไปดูนะครับ สักครู่นะครับ ให้กดเมื่อทุกคนพิมพ์เสร็จแล้วนะครับให้กด Enter ก็จะได้รถขึ้นมานะครับ นี่ครับคือ
Caroline Polachek,
ที่เราลงไปนะครับ
Bunny is a rider.
Ferrari ครับ
Bunny is a rider. Saddle like and thunder.
ขออนุญาตปิดเพลงนะครับ กลัวติดลิขสิทธิ์ครับ ดูครับโอ้โหอย่างเร็วครับ ถ้าทุกคนไม่ได้อะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าเกิดใครได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับ ถ้าใครได้นะครับให้กดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ครับตัวรถครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ